อุปสรรคที่ส่งผลต่อกระบวนการการสร้างและการระบายอากาศ เป็นปัจจัยหลายประการที่สามารถมีผลต่อสภาพอากาศในพื้นที่ใด ๆ โดยมีความหมายดังนี้
1. อุปสรรคภูมิอากาศ Air Mass Characteristics อุปสรรคที่สำคัญสำหรับการสร้างและการระบายอากาศคือคุณสมบัติของภูมิอากาศเช่น อุณหภูมิ ความชื้น ความเสถียรภาพ และการเคลื่อนที่ของลมคุณสมบัติเหล่านี้มีผลต่อการกำเนิดฝนและปรากฏการณ์อากาศอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่นั้น
2. ปัจจัยภูมิศาสตร์ Geographical Factors อุปสรรคทางภูมิศาสตร์ เช่น ภูมิประเทศ ลักษณะทางภูมิศาสตร์ และการเรียงลำดับของภูมิสถานในพื้นที่มีผลต่อการสร้างและการระบายอากาศภูมิศาสตร์ของพื้นที่มีส่วนสำคัญในการกำหนดคุณสมบัติของอากาศและสภาพอากาศ
3. อุปสรรคมนุษย์ Human Factors กิจกรรมมนุษย์ เช่น การเปลี่ยนแปลงที่ประเทศพืช การใช้พื้นที่ทางธรรมชาติ การใช้น้ำ การสร้างโรงงานและเมือง และการผลิตมลพิษ มีผลต่อคุณภาพของอากาศและสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในพื้นที่นั้น
4. ปัจจัยธรรมชาติ Natural Factors ปัจจัยที่มีกำลังในการสร้าง และการระบายอากาศ เช่น อุณหภูมิ และความชื้นที่มีผลต่อการเกิดฝนและสภาพอากาศการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ เช่น การลมพายุการเกิดทอร์นาโด การทำลายภาคส่วนของโลกเป็นต้น มีผลต่อสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในพื้นที่นั้นๆ